สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จันทราเทรด Ichimoku Kinko Hyo หรือที่รู้จักในภาษาไทยว่า กราฟอิจิโมกุ เป็นหนึ่งในเครื่องมือวิเคราะห์ทางเทคนิคที่ถือกำเนิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่น และเป็นเอกลักษณ์อย่างแท้จริง ผู้ที่คิดค้นเครื่องมือนี้คือคุณโกอิจิ โฮโซดะ นักข่าวผู้ใช้นามปากกาว่า อิจิโมกุ ซันจิน ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ โฮโซดะมีเป้าหมายที่จะพัฒนาเทคนิควิเคราะห์ที่สามารถมองภาพรวมตลาดได้ในพริบตาเดียว เขาใช้เวลากว่า เจ็ด ปี รวมกับลูกศิษย์หลายคน ทดสอบ และวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาล จนในที่สุดก็ได้พัฒนาทฤษฎีที่เราเรียกกันว่า Ichimoku Kinko Hyo หรือดุลยภาพในพริบตาเดียว ชื่อของมันมีความหมายว่า เพียงแค่ดูแวบเดียว ก็สามารถเข้าใจสมดุลของตลาดได้ สิ่งที่ทำให้อิชิโมคุแตกต่างจาก indicator อื่นๆ คือมันไม่เพียงแค่ให้สัญญาณซื้อขายทั่วไป แต่ยังเจาะลึกถึงมิติของเวลา คลื่น และระยะราคา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ทฤษฎีนี้ถูกรวบรวมและตีพิมพ์ในหนังสือชื่อว่า ชินอิจิโมคุคินโกเฮียวคันโซคุโฮ และนับแต่นั้นมา อิชิโมคุก็กลายเป็นเครื่องมือที่ได้รับความนิยมในหมู่นักเทรด ทั้งในญี่ปุ่นและทั่วโลก หนึ่งในคุณสมบัติพิเศษของอิจิโมคุก็คือการวางข้อมูลบางส่วนไว้ล่วงหน้าในอนาคต เช่น เส้นเซนคูสแปน A และ B ที่ถูกพลอตไปข้างหน้า ยี่สิบหก แท่งเทียน ทำให้เราสามารถมองเห็นแนวรับแนวต้านที่กำลังจะเกิดขึ้นได้อย่างชัดเจน ความสามารถในการมองล่วงหน้านี่แหละ คือสิ่งที่ทำให้อิชิโมคุได้รับความนิยมจากนักเทรดทั่วโลกมาอย่างยาวนาน ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปเรียนรู้กลยุทธ์การเทรดที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ด้วยเครื่องมือวิเคราะห์เทคนิคสัญชาติญี่ปุ่นนี้ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ บทที่ หนึ่ง คำอธิบายเส้นทั้ง ห้า ของ Ichimoku Kinko Hyo Ichimoku Kinko Hyo ประกอบด้วยเส้นทั้งหมด ห้า เส้น แต่ละเส้นมีความหมายและวิธีคำนวณที่แตกต่างกัน โดยมีค่าพื้นฐาน สาม ค่าคือ เก้า ยี่สิบหก ห้าสิบสอง ซึ่งสะท้อนจิตวิทยาของเทรดเดอร์และจังหวะของตลาด เทนคันเซ็น เส้นเปลี่ยนทิศทาง เริ่มจากเทนคันเซ็น คำนวณจากค่าเฉลี่ยของราคาสูงสุดและต่ำสุดในช่วง เก้า วันที่ผ่านมา เป็นเส้นที่ใช้ดูแนวโน้มในระยะสั้นของตลาด คิจุนเซ็น เส้นมาตรฐาน ต่อมาคิจุนเซ็น ใช้ค่าเฉลี่ยของราคาสูงสุดและต่ำสุดในช่วง ยี่สิบหก วัน แสดงแนวโน้มของตลาดในระยะกลาง Senkou Span A เส้นนำที่ หนึ่ง ถัดไปคือ Senkou Span A คำนวณจากค่าเฉลี่ยของเทนคันเซนและคิจุนเซน แล้วเลื่อนไปข้างหน้า ยี่สิบหก วัน ใช้สำหรับคาดการณ์สมดุลของตลาดในอนาคต Senkou Span B เส้นนำที่ สอง ต่อมา Senkou Span B ใช้ค่าเฉลี่ยของราคาสูงสุดและต่ำสุดในช่วง ห้าสิบสอง วัน แล้วเลื่อนไปข้างหน้า ยี่สิบหก วันเป็นตัวชี้วัดแนวโน้มระยะยาว Chikou Span เส้นตามหลัง สุดท้ายคือ Chikou Span แสดงราคาปิดในปัจจุบันโดยเลื่อนกลับไป ยี่สิบหก วัน ใช้เปรียบเทียบกับราคาในอดีต เพื่อดูความแข็งแกร่งของแนวโน้มปัจจุบัน เส้นทั้ง ห้า เส้นนี้จะทำงานร่วมกัน ช่วยให้เรามองเห็นแนวโน้มทิศทางและสมดุลของตลาดได้ในพริบตาเดียว นี่แหละคือจุดเด่นสูงสุดของ Ichimoku Kinko Hyo เคล็ดลับการปรับแต่งค่า เทรดเดอร์มืออาชีพบางคนอาจปรับค่าการตั้งค่าให้เหมาะสมกับสถานการณ์ เช่น ในการเทรดแบบ Day Trade สามารถใช้ค่าพื้นฐาน เก้า ยี่สิบหก ห้าสิบสอง ได้เลย แต่ถ้าเป็นการเทรดแบบ Scalping ที่เน้นความเร็ว ค่าที่เร็วขึ้นอย่าง ห้าสิบสาม ยี่สิบหก ก็อาจให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า การปรับ Ichimoku ให้เหมาะกับสไตล์การเทรดของคุณ คืออีกหนึ่งกุญแจสำคัญในการเพิ่มโอกาสในการชนะ บทที่ สอง เข้าใจกลุ่มเมฆในพริบตาเดียว อ่านอนาคตของกราฟผ่านสี ความหนา และการบิดของเมฆ สีของเมฆ คุ้มหมอก และสีของแต่ละเส้นสามารถปรับเปลี่ยนได้ ในที่นี้ผมจะอธิบายด้วยสีที่ผมตั้งค่าไว้ครับ ความแตกต่างระหว่างเมฆสีชมพูกับเมฆสีฟ้า เมฆคุ้มหมอกคือพื้นที่ที่เกิดจากการเติมสีระหว่างเส้น Senkou Span A และ Senkou Span B เมฆสีชมพู แนวโน้มขาลง Senkou Span A ต่ำกว่า Senkou Span B ปรากฏเมื่อแนวโน้มราคากำลังเป็นขาลง เป็นสัญญาณว่าแรงขายมีมากกว่าแรงซื้อ เมฆสีฟ้า แนวโน้มขาขึ้น Senkou Span A สูงกว่า Senkou Span B ปรากฏเมื่อแนวโน้มราคากำลังเป็นขาขึ้น เป็นสัญญาณว่าแรงซื้อมีมากกว่าแรงขาย ทำไม สีของเมฆถึงสำคัญ การดูสีของเมฆสามารถช่วยให้เราประเมินสิ่งต่อไปนี้ได้ง่ายขึ้น ทิศทางของแนวโน้ม ฟ้า ขาขึ้น ชมพู ขาลง ใช้เป็นแนวทางในการเข้าออเดอร์แบบ ซื้อเมื่อย่อ หรือขายเมื่อ rebound ช่วยประเมินความแข็งแรงของการเบรกแนวรับแนวต้าน ความหนาของเมฆและความหมายของจุดกลับตัว ความหนาของเมฆคืออะไร ความหนา ความต่างระหว่างเซนโคสแปน A และเซนโคสแปน B เมฆหนา แนวรับแนวต้านที่แข็งแรง เมฆบาง โดนทะลุได้ง่าย วิธีตีความ ถ้าเมฆหนา ราคามักเด้งกลับเมื่อชน ถ้าเมฆบาง ราคามักทะลุผ่านได้ง่าย ตัวอย่างสถานการณ์ เมฆบางราคาทะลุเกิดแนวโน้มใหม่ เส้นเทนคันเซนตัดกันใกล้จุดเปลี่ยนสีของเมฆ โอกาสในการเข้าเทรนด์ เมฆหนากลายเป็นแนวต้าน เหมาะกับการเทรดสวนเทรนด์ เมฆบิด คุหมอทวิต คืออะไร ความหมายพื้นฐาน เมฆบิดคือจุดที่เซนโคสแปน A และ B สลับตำแหน่งกัน ทำให้สีของเมฆเปลี่ยน มักจะถูกมองว่าเป็นสัญญาณล่วงหน้าของการเปลี่ยนเทรนด์ เกิดขึ้นเมื่อไหร่ ถ้าเดิมเซนโคสแปน A อยู่เหนือเมฆฟ้า แล้วต่อมาถูกเซนโคสแปน B แซงขึ้นมา กลายเป็นเมฆชมพู จะเกิดการบิดของเมฆ การใช้งานจริงในการเทรด เป็นสัญญาณล่วงหน้าที่นักเทรดจับตามอง มักเกิดก่อนเทรนด์จะเปลี่ยน แต่ไม่ควรใช้เพียงอย่างเดียว ต้องดูคู่กับเส้นอื่นและแท่งเทียนด้วย หนึ่งในจุดที่นักเทรดมืออาชีพให้ความสนใจมากคือ การบิดของเมฆ หรือคุหมอทวิต คุหมอทวิตคือจุดที่เซนโคสแปน A กับ B ตัดกันทำให้สีของเมฆเปลี่ยน จุดนี้มักจะถูกใช้เป็นสัญญาณล่วงหน้าของการกลับตัวของแนวโน้ม เช่น ถ้าเมฆเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีชมพู ก็อาจบ่งบอกว่าแนวโน้มขาขึ้นกำลังจะจบ และแนวโน้มขาลงกำลังจะมา แต่อย่าดูแค่เมฆบิดเพียงอย่างเดียว การดูร่วมกับเส้นเทนคัน คิจุนและรูปแบบแท่งเทียนจะช่วยเพิ่มความแม่นยำในการตัดสินใจมากขึ้น บทที่ สาม สัญญาณซื้อขายพื้นฐาน สัญญาณพื้นฐานที่มักใช้กับ Ichimoku Kinko Hyo มีดังนี้ แท่งเทียนอยู่เหนือเมฆ มีแนวโน้มเป็นเทรนขาขึ้น อยู่ใต้เมฆ มีแนวโน้มเป็นเทรนขาลง เส้นเทนคันเซนตัดขึ้นเหนือเส้นคิจุนเซน สัญญาณซื้อ เส้นเทนคันเซนตัดลงใต้เส้นคิจุนเซน สัญญาณขาย เส้นชิโคสปันอยู่เหนือแท่งเทียน บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งของแรงซื้อ กลยุทธ์เทรดตามเทรนด์ด้วย อิจิโมกุ พื้นฐานและจุดเข้า เทรดตามเทรนด์ คืออะไร เทรดตามเทรนด์ Trend Following คือกลยุทธ์ที่เปิดออเดอร์ตามทิศทางของแนวโน้มที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว อิชิโมกุช่วยให้มองเห็นทิศทาง ความแรง และความต่อเนื่องของแนวโน้มได้อย่างชัดเจน จึงเหมาะมากกับการเทรดตามเทรนด์ จุดเข้าแบบตามเทรนด์หลักๆ สาม รูปแบบ หนึ่ง การเบรกเมฆ Breakout กลยุทธ์ เข้าเทรดเมื่อราคาทะลุเมฆขึ้นหรือลง เข้าซื้อเมื่อราคาทะลุขึ้นเหนือเมฆ เข้าขายเมื่อราคาทะลุลงใต้เมฆ เหตุผล เมฆทำหน้าที่เป็นแนวรับแนวต้าน การทะลุเมฆจึงอาจเป็นสัญญาณการเกิดแนวโน้มใหม่ สอง เส้นเทนคันเซนตัดกับคิจุนเซน ที เค Cross กลยุทธ์ เข้าซื้อเทนคันเซนตัดขึ้นเหนือคิจุนเซน Golden Cross เข้าขายเทนคันเซนตัดลงใต้คิจุนเซน Dead Cross เสริม ถ้าการตัดกันเกิดเหนือเมฆยิ่งเป็นสัญญาณที่แข็งแรงว่ามีเทรนด์ต่อเนื่อง สาม ตรวจสอบตำแหน่งของเส้นชิโคสปัน กลยุทธ์ ถ้าเส้นชิโคสปันอยู่เหนือแท่งเทียน เทรนด์ขาขึ้น ถ้าอยู่ใต้แท่งเทียน เทรนด์ขาลง ใช้รวมกับสัญญาณอื่นเพื่อตรวจสอบความน่าเชื่อถือของแนวโน้ม อิชิโมคุเป็นหนึ่งใน indicator ที่เหมาะที่สุดสำหรับการเทรดตามเทรนด์ เพราะสามารถวิเคราะห์ทิศทาง ความแรง และความต่อเนื่องของแนวโน้มได้ในพริบตา สิ่งแรกที่ควรจับตาคือการเบรกเมฆ เมื่อราคาทะลุขึ้นเหนือเมฆเป็นสัญญาณเริ่มต้นของเทรนด์ขาขึ้น โดยเฉพาะถ้าทะลุจุดที่เมฆบาง มักจะเกิดการเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว ต่อไปคือ ที เค Cross เมื่อเส้นเทนคันเซนตัดขึ้นเหนือคิจุนเซน เป็นสัญญาณซื้อแบบ Golden Cross ถ้าแท่งเทียนอยู่เหนือเมฆในจังหวะนี้ ความน่าเชื่อถือของเทรนด์จะเพิ่มขึ้น สุดท้ายอย่าลืมดูเส้นชิโคสปัน ถ้าอยู่เหนือแท่งเทียน ยืนยันว่าขณะนี้เป็นเทรนด์ขาขึ้นจริง การรวมเงื่อนไขทั้ง สาม ข้อนี้เข้าด้วยกัน จะเป็นการสร้างกลยุทธ์ตามเทรนด์ที่มีประสิทธิภาพด้วยอิชิโมคุ มาคว้าโอกาสการเทรดตามเทรนด์ไปด้วยกัน บทที่ สี่ ข้อควรระวังและเคล็ดลับ ข้อควรระวังและเคล็ดลับในการเทรดด้วย Ichimoku Kinko Hyo ข้อควรระวัง หนึ่ง ระวังหลอกเบรก Fake Breakout อย่าเพิ่งรีบเข้าออเดอร์ทันทีแค่เพราะราคาทะลุเมฆ บ่อยครั้งที่ราคาทะลุเมฆแล้วกลับตัวลงมาใหม่ เป็นสัญญาณหลอก โดยเฉพาะเมื่อเมฆบางจะยิ่งไม่น่าเชื่อถือ เคล็ดลับ ตรวจสอบองค์ประกอบอื่นร่วมด้วย เช่นเส้นเทนกันเซน คิจุนเซน และตำแหน่งของเส้นชิโคสปัน ข้อควรระวัง สอง ประเมินสภาพตลาดให้ดี อิชิโมคุจะมีประสิทธิภาพสูงในตลาดที่มีแนวโน้ม Trading Market แต่ในตลาด Sideway หรือ Range อาจใช้ได้ผลน้อย เคล็ดลับ ใช้การพิจารณาจาก High Low ที่สูงขึ้นหรือต่ำลง และดูตำแหน่งของชิโคสปันประกอบด้วย ข้อควรระวัง สาม เส้นแต่ละเส้นมีความหมาย เส้นเทนกันเซน คิจุนเซน ชิโคสปัน เซนโคสปันหนึ่งและสองแต่ละเส้นมีมุมมองของเวลาที่แตกต่างกัน การดูเพียงเส้นใดเส้นหนึ่ง อาจให้ข้อมูลไม่ครบ เคล็ดลับ ดูภาพรวมอย่างสมดุล จะทำให้เข้าใจโครงสร้างของตลาดได้ลึกยิ่งขึ้น ข้อควรระวัง สี่ เลือกใช้ time frame อย่างเหมาะสม หากดูแค่ time frame เดียว อาจตีความผิดว่าตลาดกำลังไปทางไหน ตัวอย่างเช่น สัญญาณซื้อในกราฟ ห้า นาที อาจเกิดขึ้นในขาลงของกราฟ หนึ่ง ชั่วโมง เคล็ดลับ ใช้ time frame ใหญ่ เช่น สี่ ชั่วโมงหรือรายวัน เพื่อดูแนวโน้ม และ time frame เล็กเพื่อจังหวะเข้าออก เวลาคุณใช้ Ichimoku Kinko Hyo อย่าลืมสิ่งเหล่านี้ อันดับแรก ต้องระวัง สัญญาณหลอก โดยเฉพาะเวลาราคาทะลุเมฆ เพราะราคามักจะกลับตัวได้ง่าย โดยเฉพาะถ้าเมฆบาง ถัดมาต้องรู้ว่าสภาพตลาดเป็น แนวโน้มหรือไซเวย์ เพราะอิชิโมคุทำงานได้ดีเฉพาะในตลาดแนวโน้ม นอกจากนี้เส้นแต่ละเส้นในอิชิโมคุไม่ได้มีไว้แค่ตกแต่ง ทุกเส้นมีหน้าที่ของมัน ดังนั้นควรดูภาพรวมทั้งหมด ไม่ใช่แค่เส้นใดเส้นหนึ่ง และสุดท้าย อย่าลืมใช้มุมมองแบบ multi time frame บางครั้งคุณอาจเห็นสัญญาณในกรอบเวลาเล็ก แต่แนวโน้มในกรอบเวลาใหญ่กลับสวนทาง ถ้าคุณเข้าใจและใช้องค์ประกอบเหล่านี้อย่างถูกต้อง Ichimoku Kinko Hyo จะกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังในการเทรดของคุณอย่างแน่นอน เคล็ดลับเพิ่มเติม เส้นเยอะไม่ควรเชื่อทุกสัญญาณแบบตายตัว ผสานกับ indicator อื่น เช่น อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ ซี จะเพิ่มความแม่นยำ ลองวิเคราะห์ในกรอบเวลาใหญ่ เช่นรายวันหรือรายสัปดาห์ เพื่อมุมมองที่กว้างขึ้น เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ถึงแม้ว่าเครื่องมือ Ichimoku Kinko Hyo อาจจะดูซับซ้อนในตอนแรก แต่ถ้าคุณเข้าใจความหมายและบทบาทของแต่ละเส้นอย่างถูกต้อง และสามารถนำไปใช้ได้อย่างเหมาะสม ก็จะสามารถวิเคราะห์แนวโน้มของตลาดได้อย่างมีมิติและลึกซึ้งยิ่งขึ้น ซึ่งจะช่วยให้การตัดสินใจเข้าออเดอร์และปิดออเดอร์มีความชัดเจนมากขึ้น และยังช่วยเพิ่มความแม่นยำในการเทรดได้อย่างมาก จากเนื้อหาในวันนี้ หวังว่าคุณจะสามารถนำ Ichimoku Kinko Hyo ไปประยุกต์ใช้กับกลยุทธ์การเทรดของตัวเองได้ หากฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง และค่อยๆ ค้นพบสไตล์การใช้ที่เหมาะกับตัวเอง เชื่อว่าจะทำให้คุณสามารถเทรดได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นแน่นอน มาฝึกฝนและพัฒนาทักษะไปด้วยกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องจันทราเทรดไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ